ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้และสังเกตสภาพจริง โดยมีประเด็นการติดตามดังต่อไปนี้ หนึ่ง ประสิทธิภาพการบริหารจัดการศึกษาของสถานศึกษางานทั้ง สี่ ฝ่าย ด้านการบริหารงานวิชาการ โรงเรียนดำเนินการวางแผนการดำเนินงานวิชาการ และพัฒนาหลักสูตร จัดทำหลักสูตรท้องถิ่น เรื่องดนตรีไทยท้องถิ่น และจัดกิจกรรมแนะแนวนักเรียนทุกระดับชั้น ด้านการบริหารงานงบประมาณ โรงเรียนมีการวางแผนการใช้จ่ายเงินตามโครงการทั้งสิ้น ยี่สิบสาม โครงการ ด้านการบริหารงานบุคคล โรงเรียนตระหนักถึงการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน โดยส่งเสริมกิจกรรมการอบรมพัฒนาครูอย่างสม่ำเสมอ ด้านการบริหารงานทั่วไป โรงเรียนได้รับงบประมาณจากธนาคารทิสโก้จำกัดมหาชน อาคารเรียนทิสโก้ร่วมใจ สิบสี่ รางวัลความภาคภูมิใจมีดังต่อไปนี้ มีนักเรียนเข้าเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีแนวโน้มที่สูงขึ้น ชนะเลิศอันดับ ห้า ประเภทอัลติเมท ทีมผสม การแข่งขันจานร่อนแห่งประเทศไทย เหรียญเงิน การประกวดสปอตโทรทัศน์ในหัวข้อ ปลูกต้นกล้าความคิด เพื่อคุณภาพชีวิตและสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน
ไม่ควรทิ้งลงพื้น เพราะเป็นขยะต่อสิ่งแวดล้อม
บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยระดับประถม Best Practice ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โครงการพาน้องกลับมาเรียน โดยใช้นวัตกรรม Power of Music ยึดหลักการบริหาร King Model เหรียญทอง ชนะเลิศภาพยนตร์สั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม เหรียญทอง ชนะเลิศประติมากรรม ม หนึ่ง ถึง ม สาม ร่วมบรรเลงเพลงดนตรีไทยในกิจกรรมต่างๆ ดำเนินการก่อสร้างอาคารเรียนทิสโก้ร่วมใจ สิบสี่ โดยให้แล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สอง นโยบาย ห้า เปลี่ยน หนึ่ง ด้านความปลอดภัย โรงเรียนได้รับความร่วมมือกับชุมชน สถานีตำรวจกำแพงแสน ติดตั้งกล้องวงจรปิดจำนวน ยี่สิบสอง ตัว จัดทำแผนเผชิญเหตุ และมีการติดเบอร์โทรศัพท์ฉุกเฉิน เพื่อดูแลความปลอดภัยในสถานศึกษา ปัญหาอุปสรรค ขาดแคลนงบประมาณในการดำเนินการติดกล้องเพิ่มเติม เนื่องจากมีราคาสูง สอง ด้านความเท่าเทียม โรงเรียนดำเนินกิจกรรมระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยการเยี่ยมบ้านนักเรียน และมีการจัดหาทุนการศึกษา ปัญหาอุปสรรค ผู้ปกครองบางส่วน ไม่สะดวกในการให้ครูเยี่ยมบ้าน จึงพูดคุยกับผู้ปกครองทางโทรศัพท์ และทางไลน์กลุ่มผู้ปกครอง สาม ด้านการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามหลักสูตรสถานศึกษา มีการใช้สื่อที่หลากหลาย ทำให้มีผลการพัฒนาสูงขึ้นกว่าปีที่ผ่านมา ปัญหาอุปสรรค สื่อห้องเรียนคอมพิวเตอร์ต้องพัฒนา เนื่องจากมีจำนวนไม่เพียงพอต่อจำนวนนักเรียน สี่ ด้านการบริหาร โรงเรียนมีการบริหารจัดการ โดยใช้โมเดลการบริหารงานแบบ King Model เสริมความรู้ สร้างแนวคิด นำทางสู่ความสำเร็จ ปัญหาและอุปสรรค ครูบางท่านขาดความเข้าใจในนโยบาย และจุดเน้นของการศึกษา ทำให้ใช้ระยะเวลาการดำเนินการมากกว่าปกติ ห้า ด้านคุณภาพ ผลการแข่งขันวิชาการศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด กิจกรรมอาหารดีดนตรีไพเราะมีดังนี้ เหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันทำน้ำพริกผักสดเครื่องเคียง เหรียญทอง การแข่งขันทำน้ำพริกผักสดเครื่องเคียง เหรียญทอง การแปรรูปอาหาร เหรียญทอง การแข่งขันเดี่ยวระนาดเอก เหรียญทอง การแข่งขันเดี่ยวระนาดทุ้ม เหรียญทอง การแข่งขันเดี่ยวฆ้องวงใหญ่ เหรียญทอง การแข่งขันเดี่ยวฆ้องวงเล็ก เหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ภาพยนตร์สั้น เหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง หุ่นยนต์ เหรียญทองชนะเลิศอันดับสอง การจัดสวนถาดแบบแห้ง เหรียญทอง กิจกรรมผูกเงื่อน เดินทรงตัวและโยนบอล เหรียญทอง กิจกรรมฉีกตัดปะ ระดับปฐมวัย สาม การดำเนินงานตามนโยบายสำคัญ และนโยบายเร่งด่วนของสพฐดังนี้ กิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมทักษะอาชีพสร้างรายได้ กิจกรรมสร้างสื่อเทคโนโลยี กิจกรรมส่งเสริมความสามารถด้านดนตรีไทย กิจกรรมส่งเสริมความถนัดด้านกีฬา กิจกรรมอ่านไม่ออกเป็นศูนย์ อ่านหนังสือให้หลวงปู่ฟัง กิจกรรมการเตรียมความพร้อมรับการประเมินระดับนานาชาติ พิซซ่า สองพันยี่สิบห้า สี่ ประเด็นติดตามอื่นๆ โรงเรียนได้ดำเนินการพัฒนาอาคารสถานที่ให้มีความสะอาดและปลอดภัย มีการปรับปรุงห้องน้ำที่สะอาดพร้อมใช้ ถูกสุขลักษณะตามเกณฑ์ ซึ่งในปีการศึกษาต่อไป โรงเรียนจะดำเนินการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ควบคู่คุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียน โดยน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสืบไป
Not a single day goes by. You ain't running through my mind. I know it's over, but I can't deny I'm still missing you.